สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Pornpawee Chaitaworn ชื่อเล่นชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
อ้าววันนี้เรามาเรียนเรื่องหน่วยผลไม้กันนะ ผลไม้ที่น้องเฌอแตมชอบนี่ชอบผลไม้อะไรครับ
กล้วย
อ๋อกล้วย แล้วอ่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมีอะไรบ้าง
มะยงมะยงมะยง
มะยม
มะขามมะขามมะขาม
มะขาม ส้มนี่เปรี้ยวไหมส้ม
ส้มเปรี้ยวเปรี้ยว
ส้มก็เปรี้ยวนะ บางลูกนะ สับปะรดบางทีก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ บางลูกนะ
มะม่วง
อ้าวแล้วผลไม้ที่มีสีแดง
แอปเปิ้ล
แอปเปิลและอะไรอีก ทับ
ทับ องุ่น
อ๋อองุ่นแดงก็มีนะ
ทับทิม
ทับทิม แล้วก็ อะไรเชอร์
เชอรี่
เชอรี่ แล้วก็สะ
สะลี่
สะตอ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อ้าวโอเค bye bye เพื่อนๆแล้ว
บายบายสวัสดีค่ะ
โอเค
ที่มาตามตรงนี้หนูเจออะไร